ครับสวัสดีครับมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับมาดูเร็วๆนะท่านผู้ชมนะจะได้หลายๆองค์นี่เห็นไหมครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ท่านไหนหานะครับเหรียญหนึ่งกว่าๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับสวยงามสวยงามนะครับนี่ออกที่ธนบุรีนะครับ2511นะครับเชื่อกันว่ามีเกจิดังในเสกเยอะนะรุ่นนี้นะท่านผู้ชมนะครับตามประวัติการจัดสร้างแล้วก็ตามพุทธศิลป์ที่เราเห็นนะครับตรงยุคตรงสมัยตรงปีนะ2511นะแบบนี้นะครับสวยงามสวยงาม นะครับถือว่าสวยแหละนะท่านผู้ชมอ่ะเรามาดูต่อไปนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ นี่แบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อชิงนะครับเหรียญพ่อชิงนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมหลังยัน3เนี่ย25น่าจะเป็น2520แหละอันนี้ก็แท้เลยนะแบบนี้นะเบสิกเลยนะครับ อ่ะเรามาดูต่อไปนะ อันนี้จะเป็น จังหวัดอะไรเอ่ยเนี่ยผมอาจจะมองไม่ถนัดนะท่านผู้ชมนะ นี่พระครูสมุทรพระครูสมุทรนะครับ ออกที่ไหนไม่ทราบเดี๋ยวลองดูสิคณะศิษย์สร้างถวายนะครับ นะครับปี2519นะครับ นี่ลักษณะนี้แหละนะท่านผู้ชมนะถือว่าได้ดูคาบหิ้งนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นลักษณะกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ลงทุนพอสมควรนะถ้าเป็นกระไหลทองรองนิกเกิลนี่นะครับ อันนี้เมื่อปี2519นะท่านผู้ชมนะถือว่าสวยดีสวยดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้แหละนะท่านผู้ชมนะครับ อ้าวรายการต่อไปนะครับไปไวๆหน่อย อันนี้หลวงพ่อพินนะครับวัด เนี่ยอะไรเนี่ย วัดยางซ้ายนะครับ ถ้าพูดผิดไปต้องขออภัยนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะท่านผู้ชมนะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับจังหวัดอ่างทองนะปี15ก็เป็นพระแท้เบสิกอยู่แล้วนะแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ เป็นพระแท้เบสิกอยู่แล้วแหละเราก็ดูไปเรื่อยๆแหละวันนี้ผม ไม่ได้ออกไปไหนนะครับติดธุระนะครับ อะไรที่ยังไม่ได้ดูอีกเดี๋ยวดูนะครับ รายการนี้ก็เป็น พระนะครับเหรียญเบสิกเหรียญจะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะ ใครหาพระดีพุทธคุณเด่นนี่เห็นไหมครับนักสัตว์ล้อมรอบนี่พระราหูนี่อมสุริยะจะประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชม บางทีเราไม่ต้องไปวิ่งตามที่ว่าเขานี่กันนะครับท่านผู้ชมพระทุก รายการเนี่ยผ่านพิธีปลุกเสกหรือว่า มีพุทธศิลป์ที่สวยสดงดงามเราดูจากงานเราก็ทราบแล้วแล้วต้องเป็นพิธีดีแน่นะเขามีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะครับเวลาพระ ขึ้นราคาเนี่ยเห็นกันทุกคนแหละครับ เหมือนที่ผมเคยบอกละสมัยก่อนในสายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่ เหมือนกับผมเองอ่ะ300-400ผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับพวกกันมีเป็นลังนะ พอเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นครับข้ามอาทิตย์ต่อไปเนี่ยมีแต่หลักพันทั้งนั้นนะครับ พอ โทรไปตามก็บอกว่าเขาเทหมดหน้าตัก ขายปุ๊บขึ้นปั๊บเลยครับไม่แน่ไม่นอนนะครับไม่ว่าใครจะคร่ำหวอดในวงการหรือว่าไม่ว่าใครจะคิดว่าตัวเองแน่นี่ก็ไม่สามารถจะคาดคะเนได้ 100% นะครับท่านผู้ชม พวกกันบอกว่าโอ้โหเมื่อวานยังขาย 200-300 อยู่เลยพออาทิตย์ต่อมาเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมหลักพันหมดเลยเงินหายไปเท่ากับว่าถ้าลังหนึ่งก็สายนั้นเงินหายไปหลายหมื่นเป็นแสนนะท่านผู้ชมนะ ก็เหมือนเหรียญเจริญพรเนี่ยผมออกไปช่วงนั้นก็300-400แทบจะไม่มีคนอยากปิดนะ นะครับซึ่งเป็นเนื้อฝาบาทเนี่ย นะครับผมออกไปบวกแค่100เดียวอย่างเงี้ยพอทุกวันนี้ก็ 2,500 2,700 บวกลบนะสวยๆแชมป์ๆนะเห็นไหมครับ ก็ไม่ธรรมดานะพระเครื่องนี่นะครับเวลาจะขึ้นนี่เอาว่าติดลมบนนี่ข้ามคืนข้ามวันนะครับแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ถือว่าทรงตัวนะครับก็ถือว่าลูกศิษย์ลูกหาไม่มีคำว่าลดหย่อนหมายความว่ามีพุทธศาสนิกชนหรือว่าลูกศิษย์ลูกหานักเก็งกำไรหรือว่านักลงทุนเยอะนะท่านผู้ชมนะเอาไปใช้พุทธคุณแล้วได้ผลเยอะนะครับมาดูพระกันต่อไปนะท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพระแท้นะครับอันนี้เป็นปีลึกนะ1กว่านะเห็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น1กว่านะครับ นี่เป็นลักษณะ คล้ายๆโบเนาะเหรียญแถบนี่เขาไป กลัดเนี่ยบริเวณเสื้อเนี่ยเห็นไหมครับก็ถือว่าสวยดีสวยดีท่านผู้ชมสวยดีนะครับ ดูอะไรต่อนะครับ อันนั้นดูไม่ถนัดอันนี้จะเป็น เหรียญนี้น่าจะเป็นย้อนยุคนะครับอันนี้ย้อนยุคนะครับวัดช่องแคนี่เป็นย้อนยุคนะครับแท้อยู่จะเป็นย้อนยุคนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบวาระการจัดสร้างหรอครับ นี่อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะครับนี่ก็แท้นะครับท่านผู้ชมนะนี่แบบนี้แหละนะครับการแกะบล็อกเนี่ยมีหลายแบบนะครับ เอาอันไหนต่อ อันนี้เสด็จพ่อร5นะครับเสด็จพ่อร5นี่เหรียญน้ำเต้านะครับ หลังตาแผ่นดินลักษณะนี้ปี25นะครับ ถือว่าโอเคเอ้าเหรียญนี้มีลูกศิษย์ลูกหาตามหาอยู่หรือไม่นะครับนี่เห็นไหมครับสวยดีพร้อมเลี่ยมนะใครตามหาอยู่ทักมานะครับท่านผู้ชมนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นออกที่อ่างทองเลยนะเผื่อลูกศิษย์ลูกหาตามหาอยู่นะครับวัดเชิงเลนบางไทร อยุธยานะครับอันนี้แท้เบสิกนะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะอีกสักหนึ่งรายการ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับดำๆแบบนี้เนื้อเมฆพัดนะเป็นพระหล่อนะแบบนี้นะแต่ผมไม่ทราบว่าคนพื้นที่เล่นกันหรือเปล่านะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแหละเบสิกเลยนะถ้าในหาพระสายในอยู่หรือว่านะครับชอบรายการไหนก็ทักกันเข้ามาส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวอันนี้ไปให้ยอดเซียนที่สนามดูกันก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีกลิ่งข้างในเนี่ย นะครับผมไม่เคยผ่านมือก็ดูได้แค่เบสิกแหละครับก็วัดดวงเหมือนกัน นี่อันนี้ออกที่วัดบวรนะแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ผ่านมือเพราะไม่มีกล่องด้วยเนี่ยนะโอเคท่านผู้ชมสวัสดีครับร่ำรวยครับ